ลุงทางวิบากแล้วไปได้ไหมเนี่ย
อะไรฮะ
ไปได้ไหมเนี่ยไปได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูต้องพุ่งเลย
ลองดูต้องพุ่งเลยใช่ไหมไปครับลุงไป
เอาหลบนะหลบนะ
เฮ้ยหลบหลบ
เฮ้ย
โอ้โห ไปครับไปครับ เฮ้ย ลุงต๋อยมองเห็นเปล่า เฮ้ย ไปครับไปครับถอยหลังครับถอยหลังครับ มาหักมาครับหักมาครับ เลี้ยวมาเลยเลี้ยวมาเลย โอ้โหสุดจริงครับสุดจริงครับมาครับ ไปครับไปครับไปกันต่อครับ <laughs> วิ่งกันแล้วครับ โอ้โห มาครับมาเจอทางวิบากแล้วครับตอนนี้ลุงทางวิบากแล้วไปได้ไหมเนี่ย
อะไรฮะ
ไปได้ไหมเนี่ยไปได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูต้องพุ่งเลย
ลองดูต้องพุ่งเลยใช่ไหมไปครับลุงไป
เอาหลบนะหลบนะ
เฮ้ยหลบหลบ
เพื่อเพื่อไปซ้ายไปขวาไม่รู้กัน
ไปครับลุงลุงจะลุยแล้วครับลุงจะลุยแล้วไปแล้วครับล้อฟรีดัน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  ดันดันดัน ไปครับไปครับ ไปครับไปเลย ว้าว ไปได้ครับไปได้ครับ
เฮ้ย
โอ้โห
นี่ติดแน่
หมดแล้ว
นี่ก็เบียดรถก็ไม่ติดแล้วนี่ติดแน่
ไปไม่ได้แล้วครับติดแล้ว
เฮ้ยนี่ติดแน่ดูเอ้ย
โอ้เอาเทรลเลอร์ออกไปแล้วครับตอนนี้
จ้า
ไปครับ
เออได้จะยกยกดึงดึงดึงหน้าเลยวะ เออ ฮะ เดี๋ยวหน้านะ
โอ้เจ้าขับตีเลยครับ
เอาเดี๋ยวหน้านะ อ้าวอ้าวอ้าว
ไปครับไปครับว้าว มาสบายครับสบายสบายครับ
เบาเบา หนักพวกหนักพวกหนักพวกพวกท่อท่อท้ายหน่อยเด้อ
มาครับ
เบาเบาเบาลงเลย
มาครับพี่กรณ์ครับพี่กรณ์มา <laughs> พี่กรณ์
ตอนโยนกันแทกเลย
เอออันนี้เป็นทีม service ครับพี่กรณ์ครับพี่กรณ์บ้าพลังครับ ทีม service ครับ
สนุกดี
โอ้โห
เออ เออไปไปถ่ายทำไม่โหดก็มาดูดูไม่ดีนะใคร
โหดจริงครับตัวนี้โหดจริงครับ ไปครับไปครับ
ไอ้ลึกไอ้ลึกไม่ได้ลงหน่อยแล้วไม่เหนื่อยกัน
ไปครับไปครับ ไปครับไปครับไปกันต่อครับ เอาครับคุณผู้ชม โอ้โห ลุงต๋อย
พุ่งเลยนะ
เอาครับ ไปครับไปครับ ไปครับไปครับรอฟรีแล้วรอฟรีแล้วรอฟรีแล้ว เอาแผนกดัน แผนกดัน โอ้เอาครับไปครับไปครับ
เบานะครับ
ไปครับไปครับไปครับแม่ ไปครับไปครับไปครับ โอ้โห
เอาละ
มาสุดยอดไปขึ้นแล้วขึ้นขึ้นขึ้น
เหนื่อยหน่อยเหนื่อยใจแทนเหนื่อยใจแทนน้องแต่ลูกน้องแทน
ว่า
ลุงมามาเละๆแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันติดติดไม่ติดตั้งไหมอ่ะ
ส่วนมากเขามีไอ้นั่นไอ้โซ่รัดก็ใส่ได้เลย
อ๋อถ้าเกิดว่ามีโซ่ที่ลากได้เลย
ได้
ใส่โซ่
ได้แล้วรัดไปได้เลย ไม่ใส่โซ่เนี่ยมันธรรมชาติ
ไม่ใส่โซ่อย่างนี้เลยนะ
ได้ได้ได้
อ๋อถ้าเกิดว่ามีโซ่หมุนที่ล้อไปได้เลย
ได้ได้
ยอดครับ
โซ่โซ่โซ่ต้องมี
แต่ปะ
ได้ ลมไม่เปิดหมดแล้ว
ว้า ลุงขอสามชาหน่อยสามชาหน่อยสามชา อ่าอ่า เฮ้ยสามชาสามชาโอ้ สุดยอด
ตาหวอนะลุง
ตาหวอ หัวนี่
นี่ ว้า ว้า โอ้โห ลุงลุงดูข้างบนข้างบน เขาจะทิ้งระเบิดแล้ว
ขึ้นรถเลยขึ้นรถยังไง
เขาจะทิ้งระเบิดแล้ว
แน่นายทางสวยจัดเลยเนี่ย
เออ
เอาบทบทต้องพอดี
โอ้อย่างเท่ไปไปไป
อ่า
ไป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  โอ้โห มาครับมาครับ ว้า สุดยอดไปขึ้นเฮ้ยขึ้น
เอาขึ้น
ขึ้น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 
บ้านบึงบึงบ้านเรา
เออ
เดี๋ยวรอยาง
ลุงมันวิ่งได้ไวไหมอ่ะ
โอ้โห
วิ่งได้มันก็ต้องทดวิ่ง
ไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ
ได้ได้ ได้แล้วเบื่ออีกแล้วบางครั้ง
นี่ครับ
ขึ้นขึ้นเนินนั่นแหละ
ไปกับลุงต่อยครับไปกับลุงต่อยครับ
เวลาขึ้นเนินต้องเกณฑ์สะพานอีกแล้ว
ลุงต่อยพูดอะไรมา เฮ้ยพี่ถือร่มถือร่มอันหนึ่งผมไม่มีมือ อ่ะโอเคได้เกาะได้โอ้โหมันครับคุณผู้ชมครับ อ่าผมมาตอนนี้มากับ พี่สันพี่เอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ หาพี่ไก่มาหลอกหลอกพี่ไก่มามาเพื่อน
ไม่น่ามาด้วยเลย
เละแล้วครับตอนนี้เละแล้วครับเละแล้ว
พี่ไก่จะมาทำธุระนะพอดีเลยเดี๋ยวผมกับพี่สันไม่ได้ไปละ
เออ เละครับตอนนี้เละ
แถวนี้แหละ
ครับคุณต่อยครับ โอ้โห ว่าอย่างแรงครับอย่างแรง โอ้โห มันครับ โอ้โห เข้าไป เข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาน้ำฝนหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมาน้ำฝนหน่อยโอ้ดีอ่ะ
เฮ้ยฝนตกเว้ย
หนักแล้วหนักแล้ว
เอาเดียวเอาเดียว ดูดูกล้อง
เอากระลุกกันละกระลุกเลยอ่ะ
เฮ้ยลุงมองเห็นเปล่าเนี่ย
จำรถเครื่องนะลุง
เฮ้ยลุงมองเห็นเปล่า
เอาไปถึง
เฮ้ย
เดี๋ยวกัน
หัวจัน
โอ้ตอนนี้ฝนตก
โอ้ โอ้ย เฮ้ย ลุงต่อยมองเห็นเปล่า
ซ้ายขวา
โอ้โห มองเห็นไหม
รถไหม รถไหม
ทัศนวิสัยไม่ดีแล้วครับตอนนี้เฮ้ยรถ ไปครับไปครับลุงต่อยไปครับดู ไปครับไปครับ แต่ละลูกดูไม่ได้นะครับ เฮ้ยลุงเบาเบา เบา เบา เฮ้ยเบาเบา เบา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 
ได้ได้บรรยากาศพอดี
เบา
ได้บรรยากาศพอดี
เอาลงรถเลย
นี้หน่อยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอาเอาล้ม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 ไปหน่อยปึ๊บ
จะมีรอบติดก็เปล่าเมื่อกี้เดี๋ยวอ๋อมีคนละคันไอ้จะเปียกทั้งหมดอุปกรณ์อะไรน้อง
แป๊บนะ
กลัวอุปกรณ์จะเปียกหมดจะหมดไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรกันน้ำออก
เออ
ตอนนี้เปียกหมดเลยนะท่านผู้ชมฝนตกหนักมาก
ไม่เหลือครับไม่เหลือครับลุง
นี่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 ก็ไม่เปียกเนี่ยเปียกไหนอ่ะ
เป็นไงบ้างลุงเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรโอ้โห
บอกว่าฝนมาเลย
เดี๋ยวเอาไม้ก่อนไม้ไม้ไม้ ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่นหนีบอยู่ไปเข้าร่มเข้าร่ม